บริษัททิพย์เคเบิลทีวีจำกัด ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร เสนอรายการ โทรทัศน์วัฒนธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมวยได้รับเกียรตินะคะเป็นพิธีกรด้วยล่ะดีใจมากๆเลยเพราะว่าตอนนี้นะคะก็จะมารู้เรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคมซึ่งหมวยเป็นศิษย์เก่าอยู่ด้วยนะคะแล้วเนื่องในโอกาสปีนี้ค่ะเป็นปีที่โรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคมค่ะสถาปนาครบ100 ปีนะคะก็เลยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้ว่าความเป็นมาเป็นไปจากวัชระนารีเป็นกำแพงเพชรพิทยาคมเนี่ยเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างซึ่งผู้ที่รู้เรื่องนี้ดีไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะคุณผู้ชมท่านอาจารย์ Santi Apairach ซึ่งเป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคมเหมือนกันนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกตอนต้นนะคะว่าโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคมนี่เริ่มต้นมาอย่างไงคะ
ต้องเรียนให้ พิมพ์วลีว่าทราบว่า น้องหมวยแล้วกันนะ
ค่ะ
ทราบว่าโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคมของเราเนี่ย แต่เดิมชื่อว่า กำแพงเพชรวัชรราชวิทยาลัยนะฮะ
อ๋อค่ะ
แห่งแรกเลยเนี่ยเดิมที่เป็นโรงเรียนประถมเนี่ยอยู่ที่วัดคุยาง
อ๋อ
แล้วมาเป็นมัธยม
ค่ะ
มาอยู่ที่อาคารหลังนี้
อ๋อด้านหลังเรานี่เองนะคะ
ครับผมอาคารหลังนี้คืออาคารกำแพงเพชรวัชรราชวิทยาลัย
ค่ะ
นะฮะพอถ้านับกำแพง นับอาคารหลังนี้ก็94 ปี
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งนับว่าเป็นอาคารที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในกำแพงเพชร
ค่ะ
ผมมาเรียนที่นี่
อ๋อ
เรียนที่นี่ เรียนที่นี่เรียนอาคารหลังนี้นะครับ ด้านหน้านะด้านหน้าของอาคารเนี่ยเป็นห้องของครูใหญ่
อ๋อค่ะ
ห้องครูใหญ่ข้างบนจะมี6 ห้องเรียนนะฮะแล้วข้างล่างโล่งหมด โล่งหมดเป็นใต้ถุนสูงนะครับตอนนี้เขาปรับปรุงจนจำไม่ได้แล้วนะอาคารจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วเด็กรุ่นใหม่จะไม่มีใครทราบเลยว่าอาคารหลังนี้คืออาคารของกำแพงเพชรวัชรราชวิทยาลัยหลังแรกที่ถาวร
อืม ค่ะ จนจำไม่ได้ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเยี่ยมชมอาคารหลังแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นของกำแพงเพชรพิทยาคมนะคะแล้วก็จะพาไปทุกที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นจนไปถึงกำแพงเพชรพิทยาคมณปัจจุบันใช่ไหมคะอาจารย์เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ครับผมใช่ใช่ใช่
ค่ะอาจารย์คะคือที่เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็คือเป็นใต้ถุนโล่ง
ใต้ถุนโล่งเป็นมีลักษณะนี้แหละครับแต่พื้นนี่เป็นพื้นดินเลยนะพื้นดินเลย
อ่าฮะ อ๋อค่ะ
เราก็นั่งเรียนกับดินกันนี่แหละนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะทำเป็นคอกคล้ายๆคล้อไก่
แบ่งห้องแบ่งห้องอ๋อค่ะ
<laughs> ให้เรียนอยู่นะก็เป็นลักษณะนี้นะก็เป็นเสานี่เดิมเลย
ค่ะ อันนี้เสาดั้งเดิมเลยใช่ไหมคะอ๋อแล้วทางเขาก็มาปรับใหม่ใช่ไหมคะปรับ
เสาเดิมเลยฮะ นะฮะ ตอนนี้ก็ทำให้มันดูสูงขึ้น
อืม
แล้วก็เหมือนกับจะเตี้ยลงหรือเราโตขึ้นไม่รู้นะ
เหมือนเราจะสูงขึ้นไหมคะอาจารย์ก็เลยดูเหมือนว่าพื้นต่ำลง
เอา มันต่ำลงนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ลักษณะนี้ฮะจะยาวไปตลอดอาคารเป็นอาคารที่เป็นอาคารไม้ที่สวยที่สุดในกำแพงเพชร
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถือว่างดงามมากๆเลย
อืมตอนนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่ว่ายังเป็นรูปร่างลักษณะอาคารแบบนี้แต่ก็คือเสริมเพิ่มมาก็คือด้านล่างก็ทำเป็นห้องหับที่ดูทันสมัยขึ้น
เดี๋ยว กั้นห้องไปแล้วกั้นห้องไปแล้วเราก็เสียดายความงดงามของอาคารที่เก่าที่สุดในกำแพงเพชร
ค่ะ ค่ะ
ที่ถูกดัดแปลงไปพอสมควรทีเดียวนะฮะแต่ก็ให้เหมาะกับงานในปัจจุบัน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวจะพาหมวยไปดูห้อง ครูใหญ่เมื่อก่อนนี้
อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> ว่าครูใหญ่นั่งอยู่ตรงไหน
ค่ะ ชั้นบนนี้ก็คือที่อาจารย์บอกใช่ไหมคะว่า
นี่เป็นอาคารเรียนที่พวกเรานั่งเรียนกันที่นี่
อาคารเรียน
พื้นนี่จะเป็นมันแผลบแบบนี้นะ
เหรอคะ
แล้วพื้นนี่ไม่ได้เปลี่ยนนะเป็นพื้นดั้งเดิมเลยนะฮะเกือบ100 ปีก็ยังดูยิ่งใหญ่อยู่นะครับ
อ๋อพื้นเดิมพื้นเดิม ค่ะ ค่ะแล้วก็
ครูใหญ่จะนั่งอยู่ห้องนี้นะฮะนั่งอยู่ห้องนี้
ครูใหญ่นั่งอยู่ห้องไหนคะ ห้องนี้อ๋อ
นะฮะหมวยลองเปิดเข้าไปสินะ
เปิดได้ไหมเอ่ยเปิดน่าจะเปิดได้ ขออนุญาตนะคะ
<laughs> อ๋อกลายเป็นห้องประชุมแล้วนะฮะ
<laughs> อ๋อ ค่ะ
ครูใหญ่รุ่นสมัยที่ผมเรียนเนี่ยครูดุสิตสิริพงศ์จะนั่งอยู่ตรงนี้
ค่ะ อ๋อ อืม
นั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วหันหน้าออกข้างนอกก็จะเห็นตอนที่นักเรียนเข้าแถว
อ๋อ
นักเรียนจะเข้าแถวบริเวณหน้าอาคาร
หน้าอาคาร
ตรงนี้ก็จะมี โต๊ะครูอีกสองโต๊ะ
ค่ะ
นะอันนั้นคนหนึ่งอันนี้คนหนึ่งก็เป็นผู้ช่วยครูใหญ่นะครับ
ค่ะ อ๋อก็จะนั่งอยู่ห้องเดียวกันตรงนี้เลยอันนี้คือห้องเดิมขนาดเท่าเดิม
อะไรเนี่ยครับ ครับผม ใช่
ค่ะ
ห้องพักครู ห้องพักครูจริงๆจะอยู่ตรงนี้ ห้องตรงนี้ นะนี่เป็นห้องพักครู
อ๋อ
ห้องพักครูจะที่คนอื่นๆนะจะอยู่รวมกัน
ค่ะ
บริเวณนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วอาคารเรียนเดี๋ยวเราไปดูห้องทำงานตรงนั้นว่าอาคารเรียนข้างบนเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ อันนี้คือที่เป็นอาคารเรียนเก่าห้องเรียนเก่าใช่ไหมคะ
ห้องเรียนเก่าครับ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะขออนุญาต
อันนี้ก็คือสมัยก่อนเป็นห้องเรียนใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผมเป็นห้องเรียนก็เนี่ยด้านนี้จะเป็นซีกหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เราจะหันหน้าออกด้านนี้นะฮะหันหลังไปโน้นมาตั้งห้อง
อ๋อ
ตั้ง
ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระดานดำ
ใช่ใช่แต่ห้องใหญ่ก็แค่นี้ฮะแค่นี้แหละ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งนะอันนี้ก็ครึ่งหนึ่งเหมือนกันอย่างนี้ก็เป็นห้องหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเด็กๆก็ผู้ชายล้วน
อ๋อเป็นโรงเรียนชายล้วนค่ะ
ข้างฝาเนี่ย จะตอกตะปูไว้แขวนหมวก
ค่ะ
รู้จักหมวกกะโหลกไหม
อ๋อค่ะค่ะเคยเห็น
จะแขวนหมวกทุกคนก็จะแขวนหมวกกันไว้ พักกลางวันเราก็ไปกินข้าวกันใต้ถุนอาคาร
อื
นะฮะ
ม
มีอาคารเดียวฮะมีอาคารเดียวก็ถือว่าเป็นอาคารที่งดงามและก็เก่าแก่ที่สุดนะฮะในกำแพงเพชร
ค่ะ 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 อันนี้ก็เป็นอาคารเรียนของโรงเรียนกำแพงเพชรวัชรราชวิทยาลัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วหลังจากที่เป็นกำแพงเพชรวัชรราชวิทยาลัยล่ะคะ ต่อไปเป็น
พอต่อไปเนี่ยจะย้ายจากอาคารนี้
ค่ะ
อาคารนี้จะเรียนเฉพาะมศ1มศ2มศ3
ค่ะ
ส่วนม1ม2ม1มศ1ม2ม3เรียนที่นี่นะ
ค่ะ
แล้วก็ไปต่ออาคารโน้น อาคารที่โรงเรียนนารีเก่า
อ๋อ
ข้างประปา
เดี๋ยวเราจะไปดูกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะไปดูตรงนั้นด้วย
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะบริเวณด้านหลังของเรานะคะก็เป็น พื้นที่ที่ตั้งอาคารใช่ไหมคะ
ที่นี่เดิมชื่อว่าโรงเรียนสตรีกำแพงเพชรนารีวิทยา
อ๋อค่ะ
เป็นที่ราชพัสดุนะฮะมีอาคารเก่าแก่อยู่ที่นี่
อือฮึ ค่ะ
สร้างหลังโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้ไฟไหม้
อืม
พอไฟไหม้ก็กลายมาเป็นบ้านพักรองผู้ว่า บ้านหัวหน้าสำนักงานจังหวัด
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งอาคารอย่างไงเดี๋ยวดูรูปนะว่าสวยแค่ไหนนะฮะอาคารโบราณของโรงเรียนสตรีกำแพงเพชรนารีวิทยา
ใช่ ค่ะ
คราวนี้พอสตรีกำแพงเพชรนารีวิทยาเนี่ยไปสร้างอาคารใหม่ในเมือง
อ๋อ
ก็ยกอาคารหลังเนี้ยให้โรงเรียนกำแพงเพชรวัชรราชวิทยาลัย
ค่ะก็เลยย้ายกันข้ามถนนมาเรียน
ไปเข้าแถวที่โน่น
เข้าแถวที่โน่น
แล้ว พวกที่เรียนที่โน่นก็เรียนที่โน่นไป
ค่ะ
พวกที่ข้ามมาเรียนที่นี่ก็ข้ามถนนมาเรียนที่นี่
ค่ะ
นะฮะ ก่อนที่จะย้ายไปที่โรงเรียนปัจจุบันนี้กำแพงเพชรปัจจุบันเมื่อปี 2506 นะแต่อยู่ที่นี่ก่อนจนกระทั่ง
ค่ะ
ที่นี่บริเวณนี้ก็อาคาร คล้ายๆกันนะฮะ คล้ายกับอาคารหลังโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคมแต่สวยมากกว่านะฮะ
ค่ะ
ลองดูในภาพแล้วกันจะรู้ว่าสวยแค่ไหน ก็เสียดายที่ว่าเราไม่มีอะไรเหลือให้เห็นเลย
ใช
เป็นประวัติศาสตร์กำแพงเพชร
่ ค่ะ ก็บริเวณนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับวัดชีนางเกาซึ่งเป็นวัดเก่าแก่เนาะ
เดี๋ยวเราไปดูวัดชีนางเกานิดนึงว่าเด็กๆตอนที่เขาพักกลางวันเนี่ยเขาจะไปเล่นที่วัดชีนางเกากัน
ค่ะ คิดว่าสมัยก่อนนี่แบบว่าเวลาโดดเรียนก็ไปนอนที่วัด
เขา <laughs> ไม่อยากพูดตรงนั้น
<laughs> ค่ะเดี๋ยวไปดูที่วัดชีนางเกานะคะ
<laughs>
อันนี้คือวัดชีนางเกา
ครับผม
ค่ะเขาปิดประตูไหมคะอาจารย์เข้าไปดูได้ไหมเอ่ย
ได้เปิดกันโน้นได้
เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู อ๋อเปิดได้ ค่ะอาจารย์คะบริเวณนี้ก็คือบริเวณวัดชีนางเกาใช่ไหมคะซึ่งตั้งอยู่ติดกับโรงเรียนกำแพงเพชรนารีวิทยาเนาะสมัยนั้น
ครับ ครับใช่สมัยนั้นก็ติดเลยพอติดเลยเนี่ยเด็กๆสามารถลอดรั้วลวดหนาม
ค่ะ ค่ะ
นะเข้ามาที่นี่แต่กลัวกันมากนะ
อ๋อทำไมคะ
กลัวเขาลือกันว่าผีดุมากนะฮะ
อ๋อ
เด็กๆเด็กผู้หญิงจะไม่ค่อยกล้าเข้ามานะฮะแต่พอเด็กผู้หญิงนักเรียนนารีเนี่ยย้ายไปอยู่ในเมืองเก่า
ค่ะ ค่ะ
เด็กผู้ชายมาอยู่แทน
ค่ะ
ตอนนี้แหละครับ
โอ้โหคึกคืนเลย
<laughs> คือเลยเพราะว่าเด็กผู้ชายไม่กลัวกันนะฮะไม่กลัวกันนะครับ
ใช่ใช่ ค่ะ
ก็เป็นที่พักผ่อนนอนหลับเป็นที่เล่น มาเก็บกันมั้ง <laughs>
สมัยก่อนจะเห็นได้ว่าวัดกับโรงเรียนเนี่ยจะตั้งอยู่ใกล้ชิดติดกันตลอด
ครับผม
ค่ะ
มันมีอยู่ภาพหนึ่ง ที่เวลาถ่ายรูปตอนที่นักเรียน จะจบการศึกษาเขาหันหลังมาด้านนี้แล้วจะเห็นโรงเรียนด้วยแล้วก็เห็นวัดชีนางเกาด้วยสวยมากๆเลยสมัยนั้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
วัดนี้เป็นวัดที่นางเกา ภรรยาพระยากำแพงนุชเป็นผู้สร้างนะฮะ
อืมก็เลยตั้งชื่อว่าวัดชีนางเกาเนาะ
วัดชีนางเกาพอหลังจากที่ นางเกาสิ้นแล้ววัดนี้ก็เป็นวัดร้าง นะฮะ
อ๋อค่ะ พอหลังจากตรงอาคารกำแพงเพชรนารีวิทยาตรงนี้ปุ๊บก็จะย้ายไปรวมกันที่กำแพงเพชรพิทยาคมปัจจุบันเลยหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวโรงเรียนสตรีเนี่ย
ค่ะ
จะย้ายไปอยู่ที่ตรงข้างศาลก่อน
ข้างศาลพิพิธภัณฑ์เรือนไทยปัจจุบันหรือเปล่าคะ
ก่อนถึงพิพิธภัณฑ์เรือนไทย
อ๋อ
นะฮะเดี๋ยวลองไปดูตรงนั้นว่า
ค่ะ
โรงเรียนอาคารสตรีสวยมาก
อืม ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ
แล้วลองไปดู
ค่ะอาจารย์คะบริเวณด้านหลังของเรานะคะก็เป็นที่ตั้งของอาคารอีกหนึ่งหลังใช่ไหมคะ
ครับผมเป็นอาคารของโรงเรียนสตรีกำแพงเพชรนารีวิทยา
อ๋อ
ซึ่งย้ายจากอาคารข้างวัดชีนางเกา
ค่ะ
มาตั้งที่ตรงนี้นะฮะก่อนที่ขณะนี้รื้อไปเรียบร้อยแล้ว
อืมค่ะ รื้อไปแล้ว
นะฮะก็จะเป็นลักษณะที่ กึ่งเรือนไทยแล้วก็กึ่งมาทางด้านศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนี่นะศูนย์การศึกษาพิเศษเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรให้เห็นอีกแล้วนอกจาก
ค่ะ ค่ะ
รูปทรงที่เราจะได้ดูจากในรูป
ใช่แล้วค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะแล้วก็ปัจจุบันนี้ด้านในก็จะเป็นบ้านพักครู
ด้านในก็จะเป็นบ้านพักครูของ
ค่ะ
โรงเรียนสตรีกำแพงเพชรนารีวิทยาเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
หลังเลยเนี่ยจะติดกับพระอิศวร
อ๋อด้านหลังติดกับศาลพระอิศวร
ติดพระศาลพระอิศวรซึ่งเด็กๆเขาก็
ค่ะ
จะไปเล่นกับบริเวณนั้นนะฮะ
อ๋อ
แล้วทางด้านนี้ก็ติดกับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกำแพงเพชร
ค่ะ
นะฮะก็เป็นเรื่องราวที่เป็นประวัติศาสตร์ของโรงเรียนสตรีกำแพงเพชรนารีวิทยาเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะหลังจากอาคารบริเวณนี้แล้วก็จะไปรวมกันที่กำแพงเพชรพิทยาคมณปัจจุบันที่นั่นก็จะมีอาคารหลังเก่าแก่ด้วยเดี๋ยวจะได้ชม
ครับผม ครับ ที่อาคารไม้นะ
ใช่ค่ะอาคารไม้อาคารสาม
ชื่ออะไรอาคารนั้นทีนี้
อาคารไตรตรึงใช่ค่ะอาคารไตรตรึงค่ะ
ไตรตรึงไตรตรึงนะ เดี๋ยวนี้ต้องให้หมวยพาไปดูแล้วตอนนี้นะเพราะว่าเป็นถิ่นหมวยแล้ว <laughs>
ใช่เลยค่ะ ค่ะ
ยังไม่จบนะครับ โปรดติดตามต่อในสัปดาห์หน้า